วันนี้จะพาทุกคนมาหาเห็ดครับ นี่มาเจอเห็ดไข่ครับทุกคน เห็ดตะไคร่งามๆนี่ได้มาแล้วดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ดอกงามๆนะครับ เขียวๆ ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่เก็บเลยครับ นี่กำลังแตกขึ้นครับทุกคน นี่กำลังแตกขึ้น กลุ่มเดียวครับ อันนี้อีก อุ้ยหัก ให้เป็นเชื้อครับ เขียวๆเลย นี่ครับ ขาเขาหัก <coughs> อันนี้ก็เหมือนกัน เกิดขึ้นสูงอยู่ กลุ่มเดียวครับ งามมากเลย